ต่อกันที่อีกหนึ่งข้อมูลที่มีความสําคัญกับทุกๆคนนะครับเรื่องของประกันภัยโดยเฉพาะประกันภัยพรบรวันนี้เราจะทําความเข้าใจกันมากขึ้นว่าพราบรมีความสําคัญอย่างไรต้องปฏิบัติอย่างไรถ้าหากไม่ปฏิบัติแล้วจะมีบทลงโทษอย่างไรวันนี้เราจะพูดคุยกับเลขาธิการคณะกรรมการกํากับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับดรสุทธิพลทวีชัยการตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับท่านเลขาครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนนทสเกรดสวัสดีครับท่านผู้ชมครับค่ะท่านเลขาครับวันนี้รบกวนขอข้อมูลสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของพรบครับท่านครับประกันภัยประกันค่ะประกันภัยพรบเนี่ถ้าถ้าตามหลักการแล้วเนี่ยความหมายของพรบนี่คืออะไรครับท่านครับก็คือการประกันภัยที่กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถบังคับให้รถทุกคันต้องจัดให้มีการประกันภัยนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยจากรถ ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดจากรถนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ผู้โดยสารหรือคนเดินถนนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของประเด็นที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับเพราะว่ามันจะมีประโยชน์ก็คือว่าเป็นหลักประกันให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรูปพลภาาหรือเสียชีวิตอันเกิดจากการใช้รถเนี่ยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างอันท่วงทีนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดรถ เกิดอุบัติเหตุต่างๆแล้วเนี่ยแล้วเกิดจะต้องไปรักษา,าพยาบาลต่างๆเนี่ยก็จะมีระบบที่เราได้พัฒนาร่วมกับทางสมาคมทางบริษัทกลางและสำนักง,งานคอพอที่เรียกว่าอีเคมนะครับโรงพยาบาลเขาสามารถที่จะรักษาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บได้โดยที่ผู้ที่รับบาดเจ็บเนี่ยไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษา,าพยาบาลอันนี้ป็นเป็นความร่วมมือกับ ทางสถานพยาบาลทั่วประเทศนะครับเพราะ,ะนั้นก็เป็นหลักประกรันแล้วเงินในกระเป๋าของผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยก็จะต้องไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องนํามาจ่ายในส่วนของค่ารักษาพยาบาลครับเพราะว่ามีระบบเช็งไหมอ่อัตโนมัตินะครับซึ่งในส่วนของประกันภัยพรลบเนี่ยในส่วนที่คนที่จะต้องทําประกันภนัยพรลบเก็คือคนที่เป็นเจ้าของรถครับหรือในกรณีที่มีการเช่าซื้อ ผู้เช่าซื้อก็มีหน้าที่จะให้มีการทําประกันภัยพรบครับรถนี่รวมหมดเลยนะครับรถทุกประเภทนะครับรถจักรยานยนต์รถยนต์รถเมย์รถบรรทุกทุกประเภทต้อว่าจะเป็นรถเก่าหรือรถใหม่ต้องทําทั้งหมดต้องทําทั้งหมดเลยอันนี้กฎหมายบังคับเลยครับท่านเลขาครับแล้วแล้วความคุ้มครองที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าอยากจะให้ท่านอธิบายสั้นๆว่าความคุ้มครองเนี่ยเขาคุ้มครองถึงอะไรบ้างอะ ครับมันจะมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นค่าเสียหายเบื้องต้นอันนี้หมายความว่าเวลาชนกันบางทีเนี่ยไม่รู้ใครถูกใครผิดใช่ไหมครับ,ค,รบค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดมีการทําปร,ระกันภัยพรบเนี่ยบริษัทประกันภัยเนี่ยจะต้องจ่ายโดยไม่ต้องรอผลการพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิดถ้าเกิดผู้ประสบภัยจากรถทุกคนเนี่ยได้รับการประสบอุบัติเหตุเนี่ยทางบริษัทประกันภัยจะต้องจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นภายในเจ็ดวัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับเอกสารครบถ้วนมันก็จะมีประกอบด้วยค่ารักษาพยาบาลตามที่จ่ายจริงอันนี้รายละไม่เกินส0มหมบาทและค่าปรงศพในกรณีเสียชีวิตรวมทั้งค่าชดเชยกรณีสูญเสียอาวะอันนี้รายละ สามหมื่นห้าพันบาทแต่ถ้าหากว่าบาดเจ็บแล้วต่อมาเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะอันนี้ก็ได้รับสูงสุดไม่เกินรายละหกหมื่นห้าพันบาทอันนี้คือส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นคราวนี้ต่อมาส่วนที่มันเกินค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยเขาเรียกว่าค่าสินไหมทดแทนตอนนี้จะต้องมีการพิสูจน์ถูกผิดแล้วอันนี้กะแบ่งเป็นกรณีที่บาดเจ็บ ก็จะได้รับความคุ้มครองสูงสุดตามพรบไม่เกิน80,000บาทซึ่งรวมกับค่าเสียหายเบื้องต้นด้วยนะครับถ้าเกิดกรณีเสียอวัยวักหรือทุพพลภาพอย่างถาวรอันนี้ก็ตั้งแต่200,000บาทถึง500,000บาท แล้วแต่กรณีก็รวมกับค่าเสียหายเบื้องต้นด้วยนะครับถ้าเกิดกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพสาวรเชื่นเชิงอันนี้ได้รับความคุ้มครองตามพรบสูงสุด500,000บาทครับซึ่งรวมกับค่าเสียหายเบื้องต้นด้วยครับครับครับอันนี้คือทั้งหมดสําหรับความคุ้มครองที่ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆท่านเลยคครับมีเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีสั้นๆกับคําถามสุดท้ายถ้าหากว่าไม่ทําไม่มีพรบมีความผิดตามกฎหมายอย่างไรครับท่านครับ ถ้าเป็นเจ้าของรถที่ไม่จัดทำประกันภัยมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทประกันก็จะมีโทษไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะครับถ้ากรณีเป็นเจ้าของรถไม่ทำทำประกันพรบและนำรถไปใช้อันนี้มีความผิดสองกระทงเลยมีโทษปรับไม่เกินสองหมื่นบาทครับครับวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับพรบวันนี้ขอบพระคุณท่านเลขาธิการ็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับครับด้วยความยินดีครับครับผมส่วนส่วนดีครับ กับท่านดรสุดธิพลทวีชัยการท่านเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนี่คือเรื่องสำคัญที่เราทุกคนต้องปฏิบัติสำหรับประกันภัยพรบอ,รอย่างน้อยช่วยเหลือความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าชีวิตก็ตามในเบื้องต้นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเจาะข่าวเด็ดประจาวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ